โอ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้ย ปลาเข็ง ฮ่าฮ่าฮ่า ปลาถืกเบ็ดแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เบ็ดคันใหญ่ นี่ เบ็ดคันบักใหญ่หนึ่ง เอ้ย น่าสิถืกกับสายตึงๆ นี่ เบิ่ง ลองเบิ่งด้วย ปลาหยังน้อ โอ้ย ปลาค่อน้อย ค่อน้อยหรือปลาเข็ง โอ้ ปลาค่อน้อยครับ ได้ปลาค่อน้อย ว้า น้อยๆ ก็ถืกเนาะ โอ้ กินเลิกตัวนี่ กินเลิกเติบไปเลย โอ้ย ถึงขางเลย ปลาค่อน้อยครับ ปลด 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 เอาไปเลี้ยง ปาด ลูกปลาค่อครับ บึ้มบึ้มเลย โอ้ย ลูกค่อครับ ลูกปลาค่อใหญ่ ปลาตกคือหลายแท้ แม่มันสิอยู่หม่องนี่ละ ลูกมันหลายเนี่ย โอ้ วางเบ็ดไว้แล้ว วางเบ็ดไว้แล้ว ว้าย ลูกคอกมันคือหลายแท้ บัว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 เลย เอ้ย เบิ่งเบ็ดข่อยด้วย ถืกบ่ เอ้ย ถืกด้วย อ่าฮ่าฮ่า อ่าฮ่าฮ่า ปลาหยังวะ เหมือนปลาช่อนเว้ย แต่ไม่ใช่ปลาช่อน ปลาอะไรวะ เขาเรียกไอ้ธงอะ อะไรวะ เอา วางเบ็ดปุ๊บก็ถูกปั๊บเลยเว้ย กินไวแท้ ติดแล้ว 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 ติดไหม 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 หรือไปละ อุ้ย อุ้ย ติดแล้ว ติดจริงๆ ด้วย อุ้ย โอ้โห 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 อุ้ย ปลาเข็งครับ สุดยอดเลย วางปุ๊บติดปั๊บเลย ว้าย ติดไววะ ปลาเข็งเนี่ย เหยื่อขี้กระเดือน อ้าย ได้แล้ว ได้แล้ว หนึ่งหลัง ดิ้นไป ดิ้นไป ใส่สำรองไว้อีกหนึ่งหลัง หลังนี่ถืกแล้ว ไป ยามเบ็ดครับพี่น้อง ยามมื้อแลงใส่เบ็ด ยามเบ็ด อ้าว เบิ่งหลังทางหน้าด้วย อ้าว เบิ่งอีกหลังนี่ เป็นได คือบ่ เบิ่งด้วย ห่วย คืออยู่ คืออยู่ เอ้ย นี่ไง ห่วย เอ้ย ปลาเข็งอีกแล้วครับ โอ้โหย มีแต่ไซส์อ้วนๆ ครับ มาหลายปลาเข็งนี่ เป็นไดหลังนี่ หึ ตีนเงือกๆ ถืกอีกวะนี่วะ เฮ้ย ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว เบิ่งด้วย อ้าว โอ้ย ตอดเหยื่อซื่อๆ นี่วะ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว รอบสอง รอบสอง โอ้ย มันแท้เนาะ หม่องนี่ เป็นได เป็นได เอาอีกแล้วครับ นั่น เช่นเคย เอ้ย เฮ้ย ใหญ่ใหญ่ แจ๋ว เนาะ อุ้ย ปลาบอดหลายครับ มาซิดเบ็ดปลาเข็งครับ
กินอยู่วะ
โอ้ อ้าว ติดแล้ว <laughs> ยังติดแล้ว ติดแล้ว เบ็ดยาวโพด โอ้ เบ็ดก็ติดเทิง ปลาก็ติดล่าง อ่ะ จับ จับ เอ้ย นี่ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ ไซส์ใหญ่ ปลาเข็ง นี่
ได้ โอ้ย
ปลด ปลด ปลดครับ ใหญ่ครับ นี่ จวบ โอ้ย ไซส์ใหญ่เลยนี่ ส่ำฝ่ามือ พุ่นนะ พุ่นนะ พุ่น ส่ำฝ่ามือพุ่นนะ โอ้ย แจ๋ว โอ้ ปลาตองครับ ปลาตอง เที่ยวนี้ได้ปลาตอง บ้า <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว
เห็นปนเปื้อน ปนเปื้อนอยู่บ่อน
ใส่มองแรงครับ มื้อนี้ใส่มองแรง ลง บรรยากาศยามค่ำ
ให้กันเลย โอ้ย บ่สุดดีเนาะ หามัน
แม่นหมดซ้ำนี่นะบ่
สุดแล้ว แค่นี้นะ หาใหม่อันหนึ่ง
ใส่มองยามแลงครับ ใส่มองยามแลงอีกแล้ววันนี้ เอา ชุบ เดี๋ยวค่อยเบิ่งผลงานครับ